ฝันว่าผมร่วง คำทำนาย คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่จะเกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน และจะมีคนมาเล่าเรื่องราวความทุกข์ให้คุณเห็นใจ และเพื่อให้คุณช่วยแก้ปัญหาให้ และช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ดวงความรัก คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิท และอาจจะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งรักกับคนอื่น ควรใส่ใจและดูแลคนรักให้ดี ดวงการงานการเงิน คุณจะได้ลาภจากการพนัน เสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้าง และจะมีคนทำให้เสียทรัพย์สิน เพราะความไว้ใจจึงทำให้เสียรู้คนอื่น ด้านกิจการทั้งปวง ซึ่งต้องสัมพันธ์หรือต้องติดต่อกับต่างประเทศ อาจจะมีอุปสรรค เพราะการสื่อสารไม่เข้าใจกัน เลขเด็ดเลขมงคล 96 76 190 764 431